โรงเรียนบ้านนาชุม ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง โรงเรียนแห่งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขอเชิญผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานของท่าน สมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านนาชุม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลากหลายกิจกรรมที่ลูกๆ นักเรียนต้องการ เรามีพร้อม เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนในฝัน สร้างสรรค์องค์ความรู้ คู่คุณธรรม นำสังคม โดยจะเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เปิดรับสมัครตามวันและเวลาที่กำหนดดังนี้ ระดับอนุบาลวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คุณครูนันทิยาขินหนองจอก โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้า ผอ.ณัฐพรยืนนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาชุม โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางโรงเรียน เพื่อให้บุตรหลานของท่านมีคุณภาพในด้านวิชาการ โดยมีทีมบริหาร คณะครูที่มีคุณภาพ มีผลงานเชิงประจักษ์จากการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข อย่าลืม เปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ที่โรงเรียนบ้านนาชุม
ถึงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาถรรพ์ยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเชิญแม่เชิญอายทหารพนักงานทั่วหน้าเชิญมาแวะยามสาวเสียงความมาแวะเบิ่งจักมือจักวัน